อยู่ว่างๆเหงาๆก็เลยชวนเพื่อนไปเดินตลาดบางน้ำผึ้งนะคะ ไปดูกันค่ะว่ามีอะไรกันบ้างที่ตลาดบางน้ำผึ้ง Let's go ไปเลย
เบรกตั้งแต่ต้นทางกันเลย
อืมมันจะลดผลแล้วมันล่อแล้วของมันล่อ
2,000ไม่น่าพอ
แต่น่ากินอยู่นะ
ก็อ้วนเหนียวฉันมันหายไปแล้วอ่ะ
อ้าวไปไหนอะ
ไปเที่ยวแล้ว
เที่ยวในปากไอ้ตรงเงินตัวทองอะเหรอ
ไม่รู้อ่ะ
หมดละ
โอ้
เอา20ค่ะน้ำตะลิงปิง เคยกินปะ
ไม่เคย เคยกินแต่ไอ้นี่ลูกเป็นไอ้นี่เลยอะ อ่ะ กินไปอ่ะ
น้ำตะลิงปิง รสชาติเป็นยังไง อร่อย เหมือนน้ำมะขามอะ อร่อยอร่อย
<laughs> คือดูหน้า
น้ำตะลิงปิงเมื่อกี้กินเหมือนอะไร
เหมือนมะม่วงดองจิ้มกับเกลือ
มะม่วงดองจิ้มกับเกลือ
เออ
จะไปถามอีกคนนึง เมื่อกี้น้ำตะลิงปิงเหมือนอะไร
บอกไม่ถูกมันเปรี้ยวอ่ะ
เฮ้ยมันเหมือนน้ำมะขามเนี่ย
เขาเอาน้ำมะขามใส่ให้เรากิน
เหมือนน้ำมะขามเลย
กำอยู่
นี่เราได้เมี่ยงคำมา ชุดใหญ่30ชุดเล็ก20นะคะ
กินใบชะพู thank you เจ้า
กินกันเป็นไหม
กินเป็นแต่ใบทองหลาง
พลอยกินเป็นไหม
เป็น
อันนี้ก็หายน้ำอย่างมาก
หวานปะวะ หน้าให้เหรอ
<laughs> เหมือนปลาขาดน้ำอ่ะ
จะถ่ายหัวไอ้เหี้ยหัวล้าน
อีผงชูรสเยอะไป
ใบชะพูครั้งแรกของยก เออนี่คืออร่อย
หน้าขมเหรอ
ดูหน้าก็รู้ว่าอร่อย
กลิ่นมันเหม็นเขียวอ่ะ
เออ กินไปเถอะ รีวิวได้เป็นไง
เปรี้ยว
เปรี้ยว ชอบเปรี้ยวๆไม่ใช่เหรอ
มันก็เกินไป
<laughs> หมายถึงกินตัวนะ
นี่มะนาว
หมายถึงกินตัวนะ
ไม่ไหว
อืม อืม อร่อย
กูกินใบชะพูไม่เป็น
อร่อย อร่อย ชอบ
หอมไหม
พร้อมน้ำตะลิงปิงที่ทุกคนบอกว่าเหมือนน้ำ อะไรก็ไม่รู้ สดชื่น ก่อนจะกลับบ้านสายตาเราเหลือบไปเห็นของเล่นวัยเด็กของเรา ก็คือไข่หมุนนั่นเอง แต่เดี๋ยวนี้เขาเรียกว่าอะไรไม่รู้แต่เราเรียกว่าไข่หมุนอะคือมันจะมีของอยู่ข้างในคล้ายๆขาดชากระป๋องสมัยนี้แหละ ก็เลยลองเสี่ยงโชคดูสักหน่อยว่าจะได้อะไร
อ่าได้แหวนสวยซะด้วย
แหวนเซเลอร์มูน
ใส่ไม่ได้
อันนี้ได้อะไรได้อะไร อย่าเป็นแหวนอีกเส้นโอ้ยไม่ใช่หนังยางอีกเส้นหนึ่งนะเว้ย อะไรอะไร แพงไหม
เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย